I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่พอล เมอร์สันเปิดเผย 2 ชื่อดาวเตะที่ลิเวอร์พูลควรรีบเซ็นสัญญามาร่วมทีมเพื่อกลับมาลุ้นแชมป์อีกครั้ง พอล เมอร์สันนะครับอดีตตำนานนักเตะของอภิญญาอาร์เซนอลนะครับเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาลุ้นแชมป์อีกครั้งหากพวกเขาเซ็นสัญญากับเมสันเมาท์และจูดเบลลิงแฮมในช่วงซัมเมอร์นี้ ทีมของเจอร์เก้นคล็อปนะครับกำลังดิ้นรนอย่างหนักในช่วงเวลาที่ยากลำบากในฤดูกาลนี้ พวกเขาจบฤดูกาลด้วยการไร้ถ้วยแชมป์และลุ้นอย่างหนักเพื่อคว้าท็อป 4 หลังตามหลังท็อตแนมสเปอร์อันดับที่ 4 อยู่7แต้มนะครับอย่างไรก็ตามพอล เมอร์สันเชื่อว่าหงส์แดงจะได้ลุ้นแชมป์อีกครั้งหากพวกเขาสามารถคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมและเมสันเมาท์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ใครก็ตามที่ได้เมสันเมาท์จะเป็นผลงานที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเด็กคนนี้เป็นนักเตะที่น่าทึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเชลซีพวกเขาควร ให้ในสิ่งที่เขาเรียกร้องคุณอย่าปล่อยผู้เล่นที่ดีที่สุดออกจากทีมเมอร์สันกล่าวกับสเก็ตสปอร์ต มีนักเตะมากมายที่ถูกปล่อยตัวออกจากทีมเชลซีก่อนหน้าเมสันเมาท์เมื่อคุณได้ยินเสียงกระซิบจากทีมต่างๆคุณก็ต้องการซื้อเขานั้นบ่งบอกทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ท่านลิเวอร์พูลคว้าตัวเมสันเมาท์และจูดเบลลิงแฮม คุณจะเป็นทีมลุ้นแชมป์มันทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยผมเป็นแฟนบอลตัวยงของเมสันเมาท์ก็เป็นนักเตะระดับท็อปคลาสแต่เขาจะหมดสัญญาด้วยขนาดของทีมพวกเขา จะไม่เลือกผู้เล่นที่จะไม่ต่อสัญญาชุดใหม่ลงสนาม โรโบรับเรียนรู้และฝึกฝนมากมายในช่วงแรกที่เป็นกัปตันทีมสกอตแลนด์แอนดรูโรเบอร์สันนะครับแบ็กซ้ายสายบวกของลิเวอร์พูลชาวสกอตแลนด์ยอมรับนะครับว่าเขาต้องเรียนรู้และฝึกฝนบทบาทการเป็นกัปตันทีมชาติจากการทำหน้าที่ในช่วงแรกๆที่ได้รับการมอบหมายโรโบในวัย 29 ปีนะครับผ่านการเล่นให้กับทีมชาติสกอตแลนด์มาแล้ว 60 นัดถูกแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ในช่วงที่อเล็กแม็กกลิสคุมทัพและยังคงได้รับความไว้วางใจจากสตีฟคลาร์กให้รับผิดชอบหน้าที่นี้ต่อไป ถึงตอนนี้รวมแล้วเป็นระยะเวลา 5 ปีแล้วนะครับมันใช้เวลาเล็กน้อยกว่าที่ผมจะคุ้นเคยกับการสวมปลอกแขนโรเบอร์กล่าวกับ BBC ผมยังอายุน้อยตอนที่ได้มันมาแล้วตอนนั้นผมรู้สึกผมสามารถแก้ปัญหาทุกอย่างได้แต่ยิ่งคุณอายุมากขึ้นคุณยิ่งรู้ว่าต้องควบคุมสิ่งต่างๆที่ควบคุมได้ผมรู้สึกว่าณตอนนี้ผมปรับตัวกับการทำหน้าที่นี้ได้แล้วผมรู้สึกสบายใจผมรักการเป็นกัปตัน ผมรู้ว่าเมื่อใดควรพูดกับผู้เล่นและเมื่อใดที่พวกเขาต้องการกำลังใจเมื่อสตาฟโค้ชต้องการกำลังใจผมจะอยู่เคียงข้างพวกคุณเสมอ เมลิซา เรดดี้นะครับนักข่าวสาวสวยจากสายหงแดงจากสเก็ตสปอร์ตนะครับเชื่อว่ามีหลายเหตุผลและหลายปัจจัยอื่นๆมากมายที่ทำให้ลิเวอร์พูลหยุดการคว้าตัวจู๊ดเบลลิงแฮมจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้นะครับลิเวอร์พูลถูกมองว่าพวกเขาเป็นทีมเต็งในการคว้าตัวจู๊ดเบลลิงแฮม เข้ามาร่วมทีมมาโดยตลอดจากที่ผ่านมาแต่มันชัดเจนนะว่าตอนนี้ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปหมดแล้วการไม่สามารถไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ และภาพลักษณ์ภายในทีมที่แสดงออกมาในสนามในเวลานี้รวมไปถึงค่าใช้จ่ายทางด้านการเงินที่จำเป็นที่จะต้องทำให้ข้อตกลงใดๆที่จะเกิดขึ้นนั้นที่กำลังมีปัญหาที่ชัดเจนก่อนหน้านี้เฟเวสปอร์ตกรุ๊ปจะออกมาประกาศหานักลงทุนรายใหม่ เพื่อจะเข้ามาซื้อหุ้นของพวกเขาแต่ถึงนั้นนะครับจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ ที่สนใจอย่างจริงจังเลยนะฮะที่จะเข้ามามีการซื้อหุ้นลิเวอร์พูลณตอนนี้เลยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับที่ไม่สามารถคว้าตัวจู๊ดเบลลิงแฮมก็คือเงินนะฮะแล้วก็ไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เอียนดอยนะครับจากลิเวอร์พูลอัปเดตความคืบหน้าการบาดเจ็บหลุยส์ ดิอาซ ติโก้โชต้าและดาวิน นูเญซหลุยส์ ดิอาซนะครับหวังว่าหลุยส์ ดิอาซจะกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบในสัปดาห์หน้าขณะที่เขาเริ่มต้นการเตรียมความพร้อมสำหรับการกลับมาช่วยทีมการแข่งขันในศึกพรีเมียร์ลีกช่วงโค้งสุดท้ายแล้วด้วยเช่นเดียวกันดิอาซได้รับการฟื้นฟูสภาพร่างกายที่ Extra Training Center ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาและเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็มีคนเห็นเขาวิ่งบนพื้นหญ้าในขณะที่คนอื่นได้รับการฝึกซ้อมก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่พบกับเรอัลมาดริดตอนนี้ดิอาซกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการกลับมาฝึกฝนและฝึกซ้อมกับทีมเต็มรูปแบบส่วนใหญ่กลับมาภายในทีมที่เคิร์กบี้หลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติในช่วงต้นเดือนสัปดาห์หน้าก่อน2เดือนสุดท้ายของฤดูกาลพรีเมียร์ลีกจะเริ่มขึ้น ดาร์วิน นูเญซมีอาการเจ็บเล็กน้อยซึ่งได้รับอาการเจ็บบริเวณข้อเท้าในเกมพบกับเรอัลมาดริดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและถอนตัวจากทีมชาติอุรุกวัยในเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ติอาโก้ อัลคันทาราคือคนเดียวที่ยังเหลือจากอาการบาดเจ็บในระยะยาวของทีมลิเวอร์พูลสำหรับฤดูกาลปัจจุบันเขายังคงเป็นผู้เล่นเพียงคนเดียวที่ยังคาดหวังว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่ก็ยังไม่แน่ชัด ส่วนในรายอื่นอย่างสเตฟานบาสติกและกวินแรมซี่ยังต้องพักรักษาตัวอย่างต่อเนื่องจากอาการบาดเจ็บอย่างไรก็ตามได้รับการยืนยันว่าทั้งคู่จะไม่ได้ลงเล่นในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลกับลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้ว และในกรณีนักเตะลิเวอร์พูลที่ไม่ได้ติดทีมชาติในช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับจะได้รับอนุญาตให้ออกจากสนามซ้อมได้ในขณะที่อยู่ในโปรแกรมความฟิตของแต่ละคนและผู้เล่นชุดนี้ก็มีกำหนดการกลับมาร่วมทีมกันกับสโมสรอีกครั้งในสัปดาห์หน้าขณะที่ผู้เล่นลิเวอร์พูล12 คนที่ติดทีมชาติจะเข้าร่วมในสัปดาห์หน้าก่อนเกมพรีเมียร์ลีกไปเยือนแมนเชสเตอร์ในวันเสาร์ถัดไปนะฮะ การให้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด สื่อเปิดเผยสิ่งที่มาเน่นะครับทำให้คนในโรงพยาบาล เผยวิธีหรือวีรกรรมที่ทำความดีของซาดิโอมาเน่ที่หลายคนยังไม่รู้ ช่วยจนทำให้ครอบครัวหนึ่งมีชีวิตดำเนินต่อไปได้ SQM Sport นะครับ สถานีโทรทัศน์ของประเทศแคเมรูนเปิดเผยวีรกรรมทำความดีอาจจะยังไม่มีใครรู้ของซาดิโอมาเน่ยอดกองหน้าทีมชาติเซเนกัลของเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิก ในเยอรมันนะครับระหว่างการแข่งขันฟุตบอลแอฟริกาคัพออฟเนชั่นปี 2021 ที่ประเทศแคเมรูนมาเน่ลงเล่นให้กับทีมชาติเซเนกัลพบกับแคปเวิร์กในรอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยเขาทำได้1ประตูช่วยทีมสิงโตแห่งเตลังกาชนะไป 2-0 และผ่านเข้ารอบการรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับ แต่ในเกมดังกล่าวมาเน่นะครับซึ่งในขณะนั้นยังเล่นให้กับลิเวอร์พูลได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะจากจังหวะปะทะกับ โวซินยานะครับในตะวันของแคปเวิร์กจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามและต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีเมื่อไปถึงโรงพยาบาลก็ได้รับการตรวจจนเรียบร้อยแล้วมาเน่บังเอิญนะฮะได้พบกับครอบครัวหนึ่งซึ่งกำลังทุกข์ใจอย่างหนักเพราะลูกชายของพวกเขาถูกมอเตอร์ไซค์ชนจนกระทั่งกะโหลกร้าวและเป็นแผลบาดเจ็บไปทั้งตัวตามการรายงานตอนนั้นบอกว่าเด็กคนนั้นกล่าวว่าน่าจะไม่รอดแล้วเพราะอาการสาหัสมากนอกจากนั้นครอบครัวยังไม่มีเงินที่จะจ่ายให้แก่โรงพยาบาลเพื่อแค่ดูแลรักษาให้ลูกมีชีวิตรอดอีกด้วย เมื่อทราบดังนั้นแล้วนะครับมาเน่จึงตัดสินใจเข้าไปบอกกับครอบครัวดังกล่าวว่าเขาจะช่วยเหลือพวกเขาเองด้วยการจ่ายค่ารักษา พยาบาลให้ทั้งหมดเลยจนเด็กได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด และการบาดเจ็บก็ดีขึ้นตามลำดับจนในที่สุดเด็กคนดังกล่าวรอดชีวิตราวกับปาฏิหาริย์นะฮะนี่คือความดีของมาเน่นะครับสุดยอดจริงๆนี่ก็สรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 21 มีนาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ